ไฟปักส่องสนามหญ้าโซลาร์เซลล์จะเป็นโคมเดี่ยวๆเลย เป็นโคมเดี่ยวๆแยกออกมา ตัว body ของเขา body ก็จะเป็นพลาสติก ABS นะ เม็ดไฟเป็นชิป COB นะครับ แล้วก็มี reflector นะครับ เอาไว้ กระจายแสงนะครับ ลักษณะของแสงก็จะพุ่งออกเป็นลำนะครับ ตัวนี้จะเป็นแสงสี warm นะครับ ถัดมาตัวนี้จะเป็นตัวปรับนะครับ ปรับโคมไฟนะ หมุนปรับได้นะครับ ปรับองศาได้ แล้วก็ แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้ก็ปรับได้นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่อยู่ด้านล่าง แบตเตอรี่นี้เราสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ ถอดเปลี่ยนได้เลยนะ จากน็อต4ตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าใช้งานกันยาวๆเลยนะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นแผงโพลีนะครับ แล้วก็เคลือบ ปิดทับด้วยกระจกอย่างดีเลยนะครับ ปิดทับด้วยกระจก ตัวนี้ทนแดด ทนฝุ่น ทนฝน ใช้งานภายนอกได้เลยนะครับ แล้วดูขาเขานะครับ ขาก็จะเป็นขาแหลมนะครับ ขนาดใหญ่ แล้วก็มีน็อตมาให้ วิธีการก็คือนะครับ เรา ใส่น็อตเข้าไปก่อนนะครับ ตัวนี้นะ ใส่น็อตเข้าไปก่อน แล้วก็ค่อยมาหมุนขาตามนะครับ มันจะทำให้ติดตั้งได้ง่ายขึ้นนะครับ หมุนขาเข้าไป นะครับ เอาให้แน่นตึงมือนะครับ เอาให้แน่นตึงมือ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ องศาที่เรา รับแสงของแผงโซลาร์เซลล์ก็ควรจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่สามารถปรับได้ แล้วก็ตัวไฟก็อยู่แบบนี้นะครับ เวลาปักนะครับ ก็ปักลงพื้นดินได้เลยนะ ปักลักษณะอย่างนี้นะครับ หันไฟเข้าไป แผงจะเอียงๆหน่อยนะครับ เอียงๆหน่อย ก็คือเราต้องการให้ไฟ ส่องขึ้นไปที่ดอกไม้ต้นไม้นะครับ แผงก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้ แต่ก็สามารถรับแดดได้นะ รับแดดประมาณ 5-6 ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับ ตัวไฟก็ใช้งานกันยาวๆนะครับ ถึง
ไฟส่องสวนโซลาร์เซลล์รุ่นที่อัปเกรดมาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นแสง warm นะครับ แสง warm ผมติดตั้งห่างจากต้นไม้นะครับ ระยะ 1 เมตรนะครับ สังเกตว่าแสงจะพุ่งเป็นลำนะครับ ยังสว่างอยู่เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ยังสามารถปรับองศาได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับองศาตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ แสงสีนวลสบายตาที่สำคัญสว่างด้วยนะครับ งานดีๆแบบนี้ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ